สวัสดีคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องเลือด ดัก ดักกันด้วยนะครับทุกคนช่วงนี้ผมหายไปนานพอดีว่าติดงานนี่แต่ว่าตอนเนี้ยเคลียร์งานเรียบร้อยแล้วกลับมาอัพคลิปยาวๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมโปรงทาง RICHMAN SHOP นะครับตอนนี้มีทาง Silver Bronze แล้วก็ Gold นะผมสามารถเติมได้ทั้ง3แพ็กเกจนี้เลยนะทุกคนแล้วก็มีบริการผ่อนด้วยผมสูงสุดถึง10 เดือนเลยนะครับก็ลืมไปผ่อนกันได้ถึงทางเว็บไซต์ทาง RICHMAN SHOP เลยนะทุกคนหรือว่าเติมผ่าน LINE ทาง @RICHMANSHOP นะครับอย่าลืมแอดด้วยนะครับเดี๋ยวหาไม่เจอนะโอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้มาเล่นเกมกันดีกว่านะ
ถ้าไม่ได้ตัวดีๆก็ ไม่น่าเล่นอ่ะ
มันเล่นยากใช่ปะ
จะได้ตัวดี อืม เฮ้ย
เคมหน่อยเหรอ
เชิญนะพี่บ้านผมเต็มเลยนะ
ใช่เหรอ
ไว้แล้ว
ก็คือก็ นี่
ผมโดนยิงตูดมา
เปิดประตูสวนกับมันเฉย
ระวังนะครับ
แต่มา
ไม่มียาว
มียา
เจ็บมากพี่โบ สวย
ข้างหลังกัก กักเอายาไปดับละ
ตัวเดียว
เฮ้ยโอ้โหอยู่หลัง
<laughs>
หัวเราะใหญ่เลยวะนั่นน่ะ
สวยกัก
ไม่มีสกาลับเหรอ
มันดูได้ ไม่
ผม
มีปะโบ
แสดงว่าโดนนก
มีแบบวะ ผมมีอยู่
มี
ปืนกูเก็บไปหมดยังวะ
อุ้ยหลังมีฮัลโหลระวัง
น่าจะไม่เหลือ ตึกนี้มี M4 นะนี่
วิ่งออกซ้ายมาดิ
เฮ้ยหลังไหม
โอ้โทษพี่
ข้างหลังมีไงพี่
ก็บอกมาตรงนี้ก่อน
จานบินมีป่ะ
ไม่มี
ถึงเขาไม่ได้ถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนถึงแม้ว่าจะ
มีแค่ที่ซื้อของ
ไปทางซ้ายอีกนิด
ตาย
มีตัวร่นลงมาอีก
มีตัวโดดลง
เจ็บแล้วตัวร้อนลงเจ็บ จะตาย เลือดฟ้า
ที่มา
ดาดฟ้าดาดฟ้า
น็อก ตัดฟ้า สองตัวแล้วมั้งนะ
ดาดฟ้าสองตัว
มันดักอยู่นะ เฮ้ย พี่ไป ระวังมันโดดนะ หน่วงนะเนี่ย เหมือนเป็นตี้ใหม่เหรอพี่ไอ้ตี้นั้นนะ น่าจะใช่แน่เลย
นั่นแหละรถ ทีม
รถสี่เลยนะ
รถทีมเอลอยู่
หน่วงมากเลยข้างหน้าเนี่ยแม่งมีตัวเล่นบนเขาไหมวะเนี่ย
มันมีแค่รถสองเหรอพี่
วิ่งออกแล้ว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 กระโดด
อยู่ขวานะ ถนนไหน ต้นไม้มีตัวนึงนะ
นี่กำลังจะวิ่งออกกระโดด
Watch out!
น็อก
มันล็อกมึงเหรอ
มึงเปิดโปรหรือเปล่า
นิดนึงพี่
วิ่งรอให้ไหม
ผมไม่น่าทำยัน ลบยันก่อน
พี่ต้องไปชิดละ ไม่พี่ล็อกไว้พี่ลู
วิ่งไปเดี๋ยวกูรอ เออเออ
กเยอะกว่าผมอะ
ใช่ใช่
พี่ตรงไหนพี่
โซนหน้าผม จะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
น็อก
ล็อกไม่ได้ว่ะตัวหลัง
ยิงไล่อยู่ยิงไล่อยู่ สวย ไอตัวขวาเหรอพี่ ที่พี่บอกอะ ว่ามันวิ่งออกขวาไป
เออนี่แหละตัวนี้แหละยิงกูตาย
เนี่ยสองตัวนี้แหละ
สองตัวนี้นะ
มันน่าจะมีอีก
ไอ้มัมมี่เนี่ยยิงกู
โอเค สวยแล้วพี่
ไม่ตัวขาอยู่เดี๋ยวตัวนี้มันมีขาไหม
รถตรงนี้มีนะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวขวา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 จอดเลย
มีเหรอ
มีคนเนี่ยเธอเนี่ยเออ มันเอารถคันนี้แหละมา
ข้างหน้าข้างหน้าบ้านนี้บ้านนี้
คนคนคนใส่ผงและชงเลย
วิ่งเลย เนาะตายเลยตายเลยไอตัวนี้แหละ คุ้นชื่อมาก
เออ ขวา
เอากูรอจริงเรียกอีก
มาระเบียง
เหมือนเขาเห็นเรามากกว่านะแล้วเขาก็เลยยิง
อืม
เหมือนยิงล่อ
ใช่ใช่
รถเต็มเลย
ฟรีนะ ยิงพร้อมมันนะ3 2 1ฮัลโหล
น้องสองน้องสามแล้วนะ
ขับรถหน่อย ขับรถทีมเลย น็อก
บาเบิร์ดโดนตัวเองดิวะ
ไปช่วยกักหน่อยไปช่วยกักหน่อย
โอเค
โอเคสวย
หมด
เป็นอยู่คนอยู่ มันชกไม่ทันหรอวะ
ไม่น่าทันนะมันมีครบ4ตัวก็ยิงน็อกไป3ตัวเลยเหลือ1ตัว ผมข้างหน้ามีนะข้างหน้าซ้ายอุ้ยไอ้แม่งไอ้เป็นสไปเดอร์แมนแล้ว ข้างหน้าซ้ายมีนะ
เห็นนะสไปเดอร์แมน
บักกี้อะไร
ยิงแล้วไปสองตัว
เรียบร้อย มันจะชาร์จปะ
ติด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 
ล็อกค้างอยู่
เอาไหม
ได้ไปทิ่มไป อยู่ตรงเนี้ย
ล็อกนะ
กำแพงเนี่ยไปขับไปเลย
คนใส่ผงและชงเลย
ล็อกดิ เดี๋ยว
มันไม่ได้พี่ตรงไอ้ตรงนั้นน่ะ
เนี่ยทีนี้ โอ้ใช้บอกล็อก
ไม่มันโซนนั้นพี่ แป๊บนึง คานกลับมา
ไปอีกลูกนึงไปสักลูกอีกลูกนึง ใกล้ๆ ดีเรื่องคือ ต้องชุบตรงนี้วะล้ม
แป๊บนึง
ไม่ได้พี่
สโมกแล้วสโมกเพิ่มแล้ว
ตัวทางมา
ชุบได้ไหม
ได้ตัดตรงพี่ชุบได้ชุบตรงนี้ได้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เรื่องตีสุดท้ายอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่นี่หว่า
ใช่ไม่ใช่ตีมันตายไป สองตัวแล้วนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตี้กันพี่น้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ยาเต็มพร้อมเลย
น็อกหนึ่ง
พี่เมฆมาขึ้นรถนี่ รถมาหลัง
ขึ้นไปเนี่ย
รถมา
ไหน
มากี้มาตัวเดียว
ที่โกดัง
ไอ้ตัวคนดังเดียวมองไม่เห็นเลย
โอ้โห ถามจริง เลือดเหลือหนึ่งได้มั้งเนี่ย
อุ้ย แต่จริงๆโดน
ชุบได้ชุบก่อนนะ
ได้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 
ผมไม่วัดก่อนนะโอเค ยิงน็อก
มันโดนยิงไปแล้ว
มันคนเดี๋ยวนะ2 2เรา3 4 5 6 7 4ตัวขวา2ซ้าย ซ้าย2นะ ประมาณ
เราตีเลยตีเลยเยอะสุด
อ้าวไม่เสร็จ
ตีสัตว์ กูไม่ได้ขยับเลยนะน้อง
น่ะตายเลย
สวย
ขวาตายโกดังอ่ะ
ในว่าซ้ายสาม
งั้นก็ขวาหนึ่ง แล้วก็ซ้ายสอง เยี่ยมไปเลยวง เขาจะเอารถเหรอหรือเขาจะเอาของ ไม่สมกงั้นวะ
วิ่งกลับไปเลย
เรียบร้อย เหลือขวาหนึ่งไป
เออ
ขึ้นรถ ทิมเลยไหม
วิ่งวัดเลยเนี่ย
อยู่รอให้รอให้ วันนั้นยิงซะ
อยู่ไหนบ้านเหรอ
บ้านกูเนี่ย กูขึ้นไปนอกให้
ไอ้โบ
เรียบร้อยพี่จีจี
โอ้โห
ว้า โบได้คลิปเลย
ใช่ครับผมก็โอ้โห
Victory belongs to us.
ต้องขอบคุณทีมตัวเองมากนะครับ ที่ทำให้ผมชนะได้ครับ
ขอบคุณนี้นะที่ตายก่อน
สนุกมากครับผมทุกคน
ไม่มีส่วนร่วมเลยกู
สนุกมากเลยครับ
<laughs>
นี่นะครับทุกคน ถ้าเกิดใครจะใช้
โอเค
M41 นะครับ ก็สูตรนี้เลยนะครับ เซตนี้เลยนะครับ ที่ผมใช้ตลอดนะครับ ต้องขอบคุณพี่น้ำครับ ขอบคุณพี่น้ำมากนะครับผม โอเคครับ <laughs> โอ้ตึงมากเลยทุกคน ตาที่ตึงมากเลยนะ เอาตรง